อัปเดต ห้า เหรียญที่น่าสนใจมีโอกาส all time high สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะจะพาพี่ทุกคนเนี่ยไปดูว่า ห้า เหรียญนะฮะที่น่าสนใจในตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งผมตอนนี้คือมีเข้าเทรดไปแล้วบ้างนะครับ แล้วก็อีกบางส่วนเนี่ยนะครับ รอที่กำลังจะเข้าเทรดนะครับผม ห้า เหรียญทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะเอามาให้ในวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะ all time high นะฮะ และเหรียญไหนที่เขาเคยทำ all time high ไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไป all time high อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผม ถ้าสำหรับใครนะครับที่พร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับว่ามีเหรียญไหนกันบ้างนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะช่อง YouTube Channel Mixer กิตลันนะครับสามารถที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ เวลาผมลงวิดีโอใหม่ๆนะครับเทคนิคการเทรดนะครับหรือว่าเป็น ห้า เหรียญอัปเดตเหรียญที่น่าลงทุนเนี่ยนะครับทุกคนจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลยนะครับผมเหรียญแรกนั่นก็คือเหรียญ บี เอ็น บี หรือว่า Binance นั่นเองนะครับผมตอนนี้ บี เอ็น บี Binance นะครับราคามีโอกาสที่จะทำ all time high เลยมากๆเลยนะครับ ซึ่งการนะที่ผมได้ดูแนวโน้มนะผมใช้นะครับเทคนิคนะครับในการที่จะดูแนวโน้มว่าราคามีโอกาส all time high หรือเปล่า ทีนี้ครับก็คือว่าจริงๆอ่ะผมมองว่า target ถ้าเขาจะขึ้นไปได้นะครับ target ของเขาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ที่บริเวณนี้เลยครับ target แรกเนี่ยนะครับเขาจะขึ้นไปถึงที่บริเวณนี้เลยนะฮะอันนี้คือระยะยาวนะ ซึ่งผมจะไม่ระบุเวลานะครับว่าจะขึ้นไปอีกช้าหรือเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่านี่คือโอกาสที่ราคา บี เอ็น บี จะขึ้นนะครับมุมมองส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้เทคนิคการเทรดด้วยเทคนิคนะครับซึ่งเทคนิคเนี่ยที่ผมได้ศึกษาอยู่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าโอกาสที่ บี เอ็น บี เนี่ยที่ราคาจะขึ้นไปถึงขนาดนี้เลยมีอยู่นะครับผมทีนี้ครับผมเรามาดูกันว่านะครับเมื่อที่ target บี เอ็น บี ไปถึงแล้วเนี่ยนะครับเราจะหาจุดจังหวะในการเข้าเทรดได้ยังไงนะครับผมเราก็จะมาดูว่าโอเค ราคาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเด้งไปแล้วครับที่จุดนะครับในการที่จะเข้าเทรดนะครับแต่ทีนี้คือเนื่องจากราคากำลังวิ่งไปอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับผมผมก็จะหาจุดนะครับในการที่เราจะตามจังหวะเข้าเทรดทีนึงนะครับผมก็มีทั้งจุดนี้นะครับแล้วก็ มีทั้งจุดนี้นะครับผมคือจะมีจุดนี้นะนะครับผมแผนน่าสนใจนะครับที่จุดนี้ แต่ทีนี้ถามว่าราคามีโอกาสพุ่งไปต่อเลยไหมมีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อเลยนะครับผมอันนี้คือจุดที่น่าสนใจก็จะมี หนึ่ง จุดแล้วก็ สอง จุดนะครับประมาณนี้นะฮะนี่สำหรับเหรียญ Binance นะที่มีโอกาสที่จะทำ all time high เลยนะครับผมแล้วก็ซึ่ง target ก็ตามที่ผมบอกเลยเนาะนะครับตามนั้นเลยนะครับผมต่อไปนะครับเหรียญที่สองนะครับก็คือเหรียญ เอฟ ที ที นะครับหรือว่าเป็นเหรียญของ Exchange นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะตอนนี้เหรียญ เอฟ ที ที นะครับก็ราคาเนี่ยทำ all time high ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าทีนี้คือเราจะหาจุดเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยได้ย่อกลับมามาดูนะครับว่าโอกาสเนี่ยถ้าราคาจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับคือมีโอกาสที่จะทำ all time high เลยเนาะนะครับผมทีเนี้ยผมเห็นโซนทั้งหมดสองโซนนะครับที่ราคามีโอกาสที่จะกลับตัวนะคือโซนแรกคือตรงนี้เลยครับส่วนโซนที่สองคือข้างล่างนี่ฮะตรงนี้ครับ นี่คือโซนที่สองนะครับที่ราคามีโอกาสกลับตัวนะครับผมฉะนั้นก็คือว่าสำหรับใครนะครับที่จะคิดจะลงทุนนะครับเหรียญ เอฟ ที ที เนาะนะครับอย่าลืมนะครับว่าการตัดสินใจเนี้ยนะครับการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงฉะนั้นก็คือว่าถ้าใครที่อยากจะลงทุนนะครับควรจะต้องศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนนะครับผมและเงินที่เอามาลงทุนเนี่ยควรจะต้องเป็นเงินเย็นด้วยนะครับส่วนตัวของผมแล้วนะครับในมุมมองของนัก Technical Analysis นะครับก็คือว่าผมใช้การวิเคราะห์เชิง Technical นะครับเพื่อหาจุดนะครับในการเข้าเทรดได้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องของ Technical Analysis นะครับที่ผมได้ใช้เทรดอยู่ทำกำไรอยู่ในทุกวันนี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมเป็นนักเทรดเดอร์ full time เลยนะครับก็คือว่าเป็นอาชีพเทรดเดอร์นะครับสำหรับใครที่อยากที่จะมีอาชีพเทรดเดอร์นะครับสามารถที่จะทักนะครับแอดมินนะครับแฟนเพจ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตได้เลยครับเพื่อสอบถามว่ามีรายละเอียดคอร์สอะไรบ้างนะครับผมอ่ะทีเนี้ยผมก็จะเห็นว่าจุดมีจุดนี้นะครับกับจุดนี้นะครับที่น่าสนใจในการที่เราจะเข้าไปลงทุนเนาะแต่อย่าลืมนะครับเรื่องของ money management นะครับไม่ควร all in นะครับเงินเย็นเนาะแล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมการตัดสินใจนั้นนะครับจะต้องมั่นใจแล้วก็มีความรู้จริงๆนะครับต่อไปนะฮะเหรียญที่สามที่น่าลงทุนนะครับคือ เอ ดี เอ นั่นเองนะครับผมมาดู เอ ดี เอ นะตอนนี้นะครับเหรียญ เอ ดี เอ เนี่ยนะครับเนื่องจากราคาเนี่ยเขาไหลลงมาเรื่อยๆเนาะนะครับผมแต่ทีนี้คือสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าราคา เอ ดี เอ เนี่ยนะครับเนื่องจากตอนที่ราคาเขาวิ่งขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะฮะตอนนี้ราคาพักตัวลงมาข้างล่างนะครับนั่นคือโอกาสเนาะเพราะว่าเราจะได้ของราคาที่ถูกลงนะครับเราได้ของราคาที่ถูกลงฉะนั้นคือนะครับ เอ ดี เอ เนี่ยในมุมมองของ Time Frame Month เลยนะครับสิ่งที่ผมเห็นคือว่า เอ ดี เอ มีโอกาสที่จะลงแบบลึกสุดๆเลยนะครับที่บริเวณนี้เลยนะครับอันนี้คือลงลึกสุดๆของ เอ ดี เอ นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาดูว่าโอเคมีตรงไหนบ้างที่ เอ ดี เอ มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับผมก็หนึ่งนะครับก็คือผมก็จะเห็นโซนว่าโอเคนะครับผมเจอโซนตรงนี้ฮะที่น่าสนใจ นะครับคือโซนนี้นะครับอีกนิดเดียวนะครับราคาก็จะกลับมาลงมาข้างล่างละถึงโซนนะครับที่น่าสนใจเลยถ้าสมมติเราเอานะครับฟิโบนัชชีนะครับตรงนี้มาตีตรงนี้นะครับก็โอเคฮะเป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็ราคาลงมาข้างล่างเลยเนาะเป็นราคาที่ถูกอันนี้ก็เป็น เอ ดี เอ ครับซึ่ง เอ ดี เอ เนี่ยนะครับโอกาสที่ราคานะครับจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือราคากลับตัวนะครับมีโอกาสที่ราคานะครับจะขึ้นไปที่บริเวณนี้ฮะ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ฮะอ่าตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ target ที่เขาจะวิ่งไปขึ้นไปถึงนะครับ target แรกเนาะนะครับและ target ที่สองก็อยู่ที่ประมาณนี้ฮะนี่ครับประมาณนี้นะฮะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับ เอ ดี เอ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้คือเป็นมุมมองนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะตามมุมมองของ Technical Analysis นะครับที่ผมได้วางแผนเทรดไว้เนาะต่อไปนะครับเหรียญที่สี่นะฮะที่น่าจับตามองเลยก็คือเหรียญ Polkadot นั่นเองนะฮะหรือว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันในนามเหรียญ DOT นั่นเองเนาะนะครับผมเหรียญ DOT นะปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยทำ all time high ไปแล้วรอบหนึ่งทีนี้ราคาย่อนะครับกลับมานะทีนี้คือผมเห็นละนะครับว่าโอเคเหรียญ DOT นะครับโซนที่น่าสนใจนะครับก็คือโซนนี้ ราคาลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ฉะนั้นคือว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับยังไม่ค่อยน่าเข้าเทรดนะนะครับ จะต้องให้ราคาเนี่ยเขากลับตัวลงมาข้างล่างอีกสักนิดนึงก่อนนะครับ ซึ่งการเข้าเทรดตรงนี้นะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ เพราะราคามีโอกาสที่จะเทลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยกลับตัวนะครับผมทีนี้เราลองมาดูซิ นะครับ โซนแรกนะครับก็คือเป็นโซนนี้นะครับที่น่าสนใจคือโซนบริเวณนี้นะครับ ส่วนโซนที่สองที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าราคาเนี่ยนะครับถ้าเป็นโซนนี้นะ ถ้าเขาจะกลับตัวนะครับ ก็คือเขาจะต้องขึ้นไปและทำลายตรงนี้ให้ได้ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณของ supply zone นะครับ หรือว่าโซนของความต้องการขายนั่นเอง ถ้าในกรณีที่เขากลับตัวตรงนี้นะครับ เขาจะต้องขึ้นไปทำลายตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเขาทำลายไม่ได้นะครับ เขาจะกลับลงมาแบบนี้ครับต่อเลย ลงมาอีกรอบหนึ่งครับ แต่ถ้าเขาทำลายได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ แผนจะแบบนี้ครับ แผนเป็นลักษณะแบบนี้ครับคือ ขึ้นไปทำลายแบบนี้ครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปต่อแบบนี้เลยนะครับผม ฉะนั้นก็คือว่าณปัจจุบันนี้รอให้ราคากลับตัวก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้คือโอกาสที่ราคาจะลงมากกว่าขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากนะครับตั้งแต่ time frame time frame month แล้วก็ time frame week นะครับที่มีเกิดการเทขายอย่างรุนแรงนะครับ ลงมาแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งโซนพวกนี้อาจจะทะลุก็ได้ครับ อาจจะเอารับไม่อยู่นะครับ ฉะนั้นก็คือว่า สิ่งสำคัญคือเราจะต้องรอให้ราคาให้มันลงมาเยอะๆก่อนนะครับ ผมผมเตือนเลยนะสำหรับคนที่เข้าที่ราคา all time high นะครับ ผมเตือนเลยครับว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับ ที่เราจะติดดอยสูงมากๆเลย เพราะราคา all time high คือราคาที่สูงที่สุด นั่นคือความเสี่ยงที่คุณถือนะครับ ถ้าใครยอมรับความเสี่ยงได้ก็ลองบริหารแล้วกันเนาะนะครับผม ต่อไปเหรียญสุดท้ายนะครับที่น่าลงทุนก็คือเหรียญ Matic นั่นเองนะครับผมเรามาดูเหรียญ Matic กันนะฮะ เหรียญ Matic เนี่ยเนื่องจากนะครับตอนที่ราคาวิ่งไปเนี่ยนะครับราคายังไม่ทำ all time high เนาะ ฉะนั้นก็คือว่าราคามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่ง Matic นะครับผมก็จะเจอโซนนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือว่ามีโซนนี้ แต่มุมมองของ Matic เนี่ยนะครับก็คือว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปเลยนะนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้การปรับตัวขึ้นของเขาเนี่ยนะครับเขาจะต้องทำลายตรงนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเขาจะขึ้นจริงๆนะครับก็คือจะเป็นภาพนี้เลย ราคาวิ่งขึ้นไปแบบนี้ทะลุแบบนี้ครับแล้วก็ยืนแบบนี้ไปต่อเลยครับอันนี้คือภาพแรกนะครับที่จะเกิดขึ้น ส่วนภาพที่สองนะครับถ้าเขาไม่สามารถทำลายตรงนี้ได้นะครับ supply zone ตรงนี้ได้นะครับราคาเขาก็จะร่วงกลับลงมาที่เดิมครับตรงนี้ครับถ้าตรงนี้มีแท่งเทียนการกลับตัวหรือว่ามีแรงซื้อขึ้นมานะครับก็จะกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าไม่มีนะครับเขาก็จะลงมาจุดนี้ครับแล้วก็เด้งขึ้นไปแบบนี้ฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านะครับตอนที่เขาลงมาที่โซนเนี่ยนะครับเขาเกิดอะไรนะครับในการกลับตัวไม่ว่าจะเป็นพวก price action divergence นะครับหรือว่าต่างๆเนาะนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เราจะต้องคอยดูพฤติกรรมในการกลับตัวนะครับซึ่งซึ่งผมเนี่ยนะครับได้เคยทำคลิปวิดีโอ การกลับตัวของราคาเนี่ยจะต้องกลับตัวเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ทุกคนสามารถที่จะไปย้อนวิดีโอนะครับเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ ผมทำวิดีโอไว้เยอะแยะมากมายนะครับชุดความรู้ต่างๆนะครับพี่ๆทุกคนสามารถที่จะเข้าไปในช่อง YouTube นะครับ Mixer Krisharlan นะครับผมและสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้นะครับดีมีประโยชน์นะครับสามารถที่จะกดไลค์นะครับกดแชร์ หรือว่าจะส่งคลิปวิดีโอนี้นะครับให้กับเพื่อนๆนะฮะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับหรือว่าเขาจะได้มุมมองนะครับเพิ่มเติมในการที่จะเขาจะเอาไปตัดสินใจในการลงทุนเนาะอันนี้คือเป็นแค่นะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากการที่ผมเนี่ยนะครับได้ เทรดในปัจจุบันอยู่แล้วนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเทคนิคการเทรดดีๆนะครับ สามารถที่จะทักนะครับ Facebook Fanpage นะครับ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับ อย่าลืมที่จะไปกดถูกใจนะครับ กด follower ไว้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็รอติดตามนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะเอาเทคนิคอะไรมาปล่อยอีกนะครับ ผมก็อย่าลืมติดตามกันนะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ผมสวัสดีครับ